เอาเลยครับผมครับสวัสดี <coughs> เออรู้สึกเจ็บคอ เอาเลยครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมอยู่ใน Minecraft โปรโมทเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft อะไรไม่รู้เพราะตอนนี้ผมก็ อะไรวะโดดไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเดี๋ยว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  กูเหยียบเลยเนี่ยเดี๋ยว รู้สึกเหยียบอะไรเข้าให้นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟ Minecraft แนวอะไรไม่รู้นะน่าจะมีหลายแนวให้เล่นเลยในเซิร์ฟเดียวกันก็จะมี อ่ามินิเกมใช่ไหม มินิเกมต่อสู้นะครับผมสงครามแห่งการทำลายเตียงแล้วก็ อ่าต่อสู้ได้เงินซื้ออาชีพนะครับแล้วก็ WarZ แล้วก็เอาชีวิตรอดเดี๋ยวขอไปดูเอาชีวิตรอดก่อน เฮ้ย เฮ้ยทำไม frame rate กูร่วงขนาดนี้โอเคเฮ้ยโอ้ยมีตัวอย่างนี้ด้วย ฮันนะโอ้โหมีแม่มีพ่อมีลูก นะครับ <coughs> มึงไม่ต้องมายืนบังด้วยมั้ยเนี่ย เออแต่ผมงงอยู่อย่างเดียว คือ พ่อตาสีน้ำตาลแม่ตาสีแดงลูกตาสีดำเออมึงใคร <laughs> อันนี้ใช่พ่อกับแม่มึงจริงหรือเปล่าเอองงครับผมงงงงเหมือนกันเออแล้วก็อะไรวะ <laughs> เออ มึงสีผิวนี่ไม่ได้พ่อกับแม่เลยนะลูก <laughs> เออได้คนข้างบ้านหรือเปล่าไม่รู้เลยโอเคครับผมก็มาตอนแรกก็จะเป็นเอ่ออันนี้คือแจกใช่ไหม อืม ไม่ได้ เอ่อ แห่นางแมวนะเฮ้ยกูเขียนถูกป่ะเนี่ยแห่ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้แห่นางแมวนะมึงไม่ต้องมาเดินตามก็ได้โอเคครับผมป้าเดี๋ยวเราไปหาที่แจกของฟรีก่อนอันดับแรกของมินิไม่ใช่มินิเกมดิต้องพูดว่าของ Survival แห่งนี้นะจ๊ะโอเค อันนี้เลยเฮ้ยโอ้โหแจกของดีว่ะ มีขวาน pickaxe ครับผมก็นั่นแหละฮะ รองเท้ากางเกงเสื้อ แล้วก็หมวกครับผมใส่ให้เต็มโอเค <coughs> ไป แล้วก็ไม้ไม่ต้องไปหรอกมั้งยังไม่ได้สร้างบ้านตอนนี้ <laughs> เออมันยังไม่ได้สร้างบ้านตอนนี้อย่าเพิ่งเอาไปอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อ รับเลเวลสองร้อยนะครับผมทุกๆเท่าไหร่วะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ไม่ได้อ่าน เดี๋ยวนะ เอ่อสามสิบนาทีนะครับแต่ว่าเวลา enchant มันต้องใช้ lapis อ๋อ lapis มีให้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ enchant ไปเลยครับ อ้าวเดี๋ยว อ๋อต้องกด <coughs> <coughs> ต้องกดใหม่เรื่อยๆอืมอ่ะโอเคกดใหม่เรื่อยๆก็กดใหม่เรื่อยๆโอเคครับเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็ดาบอีกอันนึง โอเคจัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ดแล้วก็มี shop ตรงนี้เออเออ เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันไม่ไม่มีใครรู้หรือไงว่า กูตัวปลอม <laughs> พิมพ์ห้าห้าเออมันดูที่มันจะเลิกยุ่งกับกูไหม <laughs> ดูที่มันจะเลิกยุ่งกับกูไหมร้านขาย protect นะครับจะมี protect อะไรบ้างวะ สิบคูณสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ทำไมห้าสิบมันอ๋อ ห้าสิบเป็นอันนี้ โอเคแล้วก็มีร้านค้า อะไรกันอะไร ร้านขายของต่างๆร้านรับซื้อต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูรับซื้อก่อน ซึ่งรับซื้อเนี่ยก็จะมีเอ่ออ๋อนี่เนาะสามสิบชิ้นขายได้สามร้อยยี่สิบบาทชิ้นละสิบบาทหรือเปล่าใช่ไหม ชิ้นละสิบสิบบาทจุดหนึ่งสตางค์ <laughs> ไม่รู้ อันนี้ก็ <coughs> หินเหล็กไฟนะครับผมก็ตกโอ้ยก็ได้อยู่นะแล้วก็มี เหล็กมีทองมี ลาพีสแล้วก็มีเอ่อ เอ่อถ่านนั่นเองเนาะโอเคแล้วก็มีมรกตเฮ้ยมรกตขายได้แพงมากแล้วก็อันนี้เป็นของขายใช่ไหมเฮ้ยมีกดไปหน้าต่อไปด้วย <laughs> เดี๋ยว มีกดไปหน้าต่อไปด้วยเออว่ะดีเนาะ โอเคก็จะประมาณทำนองนี้ละกันเนาะแต่ทำไมไม่มีของฟาร์มขายเลยวะ เฮ้ยไม่คิดจะมีของฟาร์มขายเลยแล้วไงวะ ฮะ อือหืออยากจะได้ของฟาร์มขายเหลือเกิน พระเซิร์ฟนี้นี่ขายของจากการฟาร์มไม่ได้เหรอ โอเคอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือแต่งงาน อ๋อมีแต่งงานกันด้วย อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนจอลงหนังอ่ะเออจุดทำ quest ตั๋วเปิด quest นี่โคตรเท่อันนี้คือเพศเลยเพศใช่ไหม ผู้ชายผู้ชายเออต้องเอาผู้ชายไว้ก่อนเออไม่ได้ไม่ได้ จุดรับซื้อยาพิเศษ คืออะไรอ่ะ ฮะคืออะไรคุณมีหนึ่งร้อย point อันนี้ไงเทพทูเชดมีเทพทูด้วยกิจกรรมจบแล้วนะครับผมไม่รู้ติดไว้ทำไมนะมึงก็ปิดน้ำไปเลยกิจกรรมมันจบแล้วอ่ะโอเคไปมุ่งหน้าไปต่อ warp ใช่ไหมอันนี้เป็น warp ใช่ไหม โอเคเป็น warp อะไรอะไรไม่รู้เนี่ยฮะอันนี้อะไรวะร้านค้าเติมเงิน ก็จะมีอ่าบัตรอะไรวะเว็บเติมเงินอัตโนมัติอ๋อก็จะมีเว็บขึ้นตรงนี้ใช่ไหมหรือเปล่ากูเข้าใจถูก อะไรนะ เออเดี๋ยวขอ cast เกมก่อน เออโอเคไอ้เหี้ยอะไรวะเดี๋ยว หมดเคาะประตูบ้านกูอย่างนี้เลยล่ะโอ้โหครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็จะไปเป็นจิตอาสาอืมถ้าคลิปลงช้าไม่ต้องห่วงครับผม นี่แหละฮะเราไปเป็นจิตอาสาช่วยในหมู่บ้านไปทำ อ่าถนน เออประมาณนั้นนะครับเราสายคนดีไงเออสายคนดีครับผม เออสายคนดีดีเกินไปด้วยดีจนไม่มีเวลามาทำคลิปนะฮะ <laughs> ไม่ ชักจะเป็นคนดีเกินไปแล้วก็รอดูคลิปได้ครับผมไปช่วยเขาทำถนนก็น่าจะดูใน channel YouTube นั่นแหละเออเป็นจะเป็น channel อีก channel หนึ่งเนาะสามารถกดติดตามได้โอเคตามนั้นเนาะโอเคมาหลังจากที่เราไปดูเอ่ออะไรวะเมื่อกี้มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูวอซีกัน ไอ้อ้าวชิบหายวอซีไม่เปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็นึกว่าวอซีเปิดแล้วโอเคงั้นก็ไปอ่ามินิเกมต่อสู้ได้เงินกันครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเล่นอยู่ด้วย ไอ้สอง พิมพ์มาแล้ว <coughs> มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว frame rate frame rate frame rate อยู่ห่างๆหน่อย frame rate โอ้โห frame rate กูร่วงชิบหายเดี๋ยวนะอะไรพุ่ง คนพุ่งได้ไอ้ไอ้กูกูฉายเชือกรู้จักว่าเว็บสายเชือกอะโอเค เรียบร้อยเก็บไปครับผม เออ <laughs> เดี๋ยว กูเดินติดอะไรเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแล้วเฮ้ยเฮ้ยบวกบวกวะล่ะเฮ้ยบวกวะล่ะเฮ้ยเรียบร้อยครับผมบวกวะล่ะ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 โอเคมาดิล่ะมาดิล่ะมาดิล่ะมึงเอาดิมึงเอาดิตบตบเรียบร้อยครับผมตาย โอ้โห โอ้ โอเคมาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะ ขอฮิวก่อนผมว่าเราฮิวก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวมันตายไม่ได้อันตรายเฮ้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 ยมึงยังไงไอ้นี่สายหลอยอะฮะสายหลอยมึงมาดิมามึงยังไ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 ง ตีมาตีกับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลุมเหรอโดนลุมเหรอฮะโดนลุมโดนลุมโดนลุมอ๋อเดี๋ยว เอาโถเอ้ยโดนลุมให้ตายเถอะไอ้บ้าอือหือแน่จริงก็อย่าลุมเดเออแน่จริงหนึ่งหนึ่งเดโอเคครับผมเปิดกล่องสุ่มก่อน อืมถ้าเราฆ่านี่มันจะได้กล่องสุ่มไม่รู้กล่องสุ่มอะไร โอเคปะเอานี้แหละสายนี้แหละผมว่าโหดสุดแล้ว เออว่าสายเนี่ยโหดโหดแล้วโหดแล้วเฟี้ยวสุดแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าลุมกันได้ไหมเนี่ยโอ้ยนี่ไงบอกแล้วว่าอย่าลุม <laughs> บอกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าลุมโอ้โหโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมามันหันหน้าตีเราเลยวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรเฮียโอ้ยชิบหายแล้ว ไม่น่าจะสู้ได้ โอ้โหเราต้องรอหนึ่งหนึ่งว่ะ เพราะโดนลุมผมไม่ถนัดสายโดนลุมผมไม่ถนัดสายโดนลุมนะพี่เอาไม่ไปเอามันไม่สนใจเราเลย <laughs> เดี๋ยว สนใจกูหน่อยก็ได้มึงอะไรมึงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรเออ สายอะไรตีแรงจังวะ เฮ้ยสายอะไรอะ ตีโคตรแรงเลยเมื่อกี้ทีเดียวกูตายเออเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะอืออะไร อะไรเล่า อะไรเล่า โอ้โหอย่าวิ่งหนีดิลูกโอ้โหพีชีพเดี๋ยว เมื่อกี้มึงสายพีชีพใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อพวกมันหล่อยจังวะ โอเคครับผมว่าเราเติมแม็กก่อน เออมึงยิงอยู่บนนั้นเลยล่ะ อะไรยังยังไงเล่าวะยังไงตบตบอีกทีขอร้องอย่าหนีโอ้โหมึงหนีเร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนจริงเขาไม่หนีกันหรอก เอาโถเอ้ยคนจริงเขาบวกกันเออ โอ้ย <laughs> โอ้ กูตายกูตายโอ้ ไม่ได้เก่งโอ้ยเดี๋ยวมึงยังจะมาหลอยกันอีก โอ้ยเดี๋ยวมึงถอยไกลๆดิถอยห่างถอยห่างถอยถอยห่างถอยห่างถอยห่าง อ้าวโธ่ยังจะมายุ่งอีก อ้าวโธ่เอ้ย มึงยังไงแล้วยังไงล่ะชุดเพชรชุดเพชรเราคิดว่าห้าวชุดเพชรเราคิดว่าห้าวได้ชุดเพชรชุดเพชรชุดชุดเหล็กชุดเหล็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าไปเอ้ย ผมเกลียดไอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเกลียดไอ้ตัวบินอยู่ตรงนี้จังเออช่างจะกวนจีนกันไปแล้วนะพี่ อะไรแล้วฮะโอ้ยตีมันดีมาตีเลยกูแล้ว มึงไม่ตีมันแล้วโอ้ยดีบอกให้ตีมันบอกให้ตีมันมาตีอะไรกันล่ะโอ้ เออตีมันไป ตีตัวอยู่ข้างบนมันยิงฟรีแต่พวกมึงไม่เห็นหรือไงเราฮะมึงเห็นไหมน่ะมันมันยิงฟรีแล้วน่ะฮะฮะมึงโอ้ยเดี๋ยว ตีกลับหลังเลยเหรอฮะมาตี อย่ามาหลอยหลังทีหลังอ่ะเออ อย่ามาเล่นสายหลอยไม่ชอบ อ้าวโถเดี๋ยวนะ โอเคได้แล้วครับ ไหนไอ้ตัวไหนยิงธนูอ่ะ มึ <coughs> งจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นข้างบนอีก <laughs> มึงจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นข้างบนอีกนี่ไงนี่ไงตบตบครับผมเวฟสายพังครับผมพังทุกอย่างที่ขวางหน้าฮะตบครับผมตบครับผมเวฟสายพังอยู่แล้วครับผมมาดิครับ ตบตบยังตบได้อยู่ยังตบได้อยู่นะมึงจะอะไรแล้วฮะอะไรโอ้โหชิบหายมาสองตัว โอ้ my god <coughs> โอเคมาซุ่ม เป็นไรเนี่ยส้นตีนติดคอหรือไงนะฮะโอเคแป๊บนึงนะ อืม สายอะไรอ่ะ เฮ้ย มีสายลูกบอลด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ไม่เห็นมีอะไรดีเลยเออไม่เห็นมีอะไรดีเลย สายอะไรไม่รู้เนี่ยเอ้ยอะไรอะไรล่ะเฮียอะไรล่ะเฮียเอาดีครับเฮียว่าใครจะตีรัวกว่ากันนะเฮียนะโอเคเอาเดี๋ยวเฮ้ยทำไมผมวาร์ปกลับหลังวะ เฮ้ยเดี๋ยวขอขอฮิวก่อนขอฮิวอันนี้ทิ้งเลยกันเอาทิ้งไม่ได้อีก เออโอเคไป อืมอะไร อืมอะไรแล้วฮะอะไรอะไรขอตีอีกทีหนึ่งโอเคเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บวกได้ได้สองบวกได้บวกได้เอากูให้ตายทีเถอะมึงฆ่ากูให้ตายทีเถอะเออตบตบยังตบได้อยู่ยังตบได้ ตายดิตาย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 โอเคก็ผมเรียบร้อย <coughs> ก็ ไม่ยากไม่ยาก อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คนไทยนะครับผมไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ฝรั่งนะบอกไว้ก่อน เออมันเป็นเซิร์ฟเวอร์คนไทยนะครับซึ่งผมก็บอกได้เลยว่า <coughs> คนไทยเนี่ยยังเล่นไม่ไม่ถึงระดับ ต่างประเทศเลย ครับผมก็ เดี๋ยววันนี้กูจะไปผ่าตัดคอออกแล้วครับผม <laughs> มัน อะไรจะติดคอมึงอะไรโอ้โหดาบติดไฟดาบติดไฟก็อย่าได้กลัวเป็นไงล่ะเก็บสองไม่ดิอ๋อโถเอ้ย คนไทยยังเล่นไม่ถึงระดับฝีมือของต่างประเทศเท่าไหร่เออถ้าเป็นต่างประเทศนี่ผมไม่ได้ค่าหรอกแต่คนไทยผมยังได้ค่าอยู่นะครับบอกไว้ตรงๆว่าคนไทยเนี่ยลงมาทำไมฮะลงมาทำไม เอออะไรก็ยังไม่เลือกรีบลงมาทำไม อืมมาดิดิ โอ้โหไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยตัวหนักเลยเนี่ยมึงเนี่ยตัวหนักเลยเนี่ยมึงเนี่ยถอยดิเนี่ยมึงถอยดิมึงถอยดิฮะ ฮะคลิกคลิกต้องคลิกต้องให้รัวเอาดิเอาดิมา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  เอาดิมาโอเคยังได้อยู่ได้อยู่เว็บเว็บยังได้อยู่เว็บโอเค เรียบร้อยครับผมเก็บไป แต่เบื่อไอ้พวกที่มันยิงธนูเจือกอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมยิงธนูเจือกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อะไรวะเออแพ้จนได้โอเคเดี๋ยวขอดูสายก่อนละกันนะครับสายก็จะมีขายอยู่ในราคาอะไรต่างๆเนาะ เออแต่ผมยังได้สายที่มันดีๆอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเราสายนี้ไปเล่นก่อนอืมเอาสายนี้ไปเล่นเก็บเงินก่อน อะไรอะไรโดนโอ้โหโคตรโหดดึงขึ้นไปเลยล่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้กะดึงขึ้นไปเลยใช่ไหมนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูติดไฟอะไรมึงอะไรมึงมึงอะไรมึงอะไรฮะกวนตีนนะครับกวนตีนนะครับเรียบร้อยใครมันดึงขึ้นไปข้างบนวะ อ่ะดึงอ่ะมึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกูจะร้อยเขาดึงมึงมาตีอะไรกันเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนี่ไงเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอยาก่อนนะเฮ้ยดึงขึ้นไปเดี๋ย เออมึงยังไงแล้วมึงยังไงยังไงแล้ว ฮะฮะเอามาเดมาเดมึงดึงกูขึ้นไปเด เออ อ้าวไม่ดึงขึ้นไปล่ะไม่ดึงขึ้นไปล่ะ โอ้โหกระจอกกระจอกมากกระจอกมากแค่นี้ชิวๆแค่นี้อะไรอะไรคิดว่ามีธนูคิดว่ามีธนูแล้วห้าวคิดว่ามีธนูแล้วห้าว ตบตบครับผมมีธนูเราจะตบธนูตายนะฮะ โอเคเดี๋ยวนะโอ้ยตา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 ย อืมอ่ะ ไอ้นี่ใส่ไว้ด้วย โอ๊ยไอ้มึงอยากโอ้ยอยากจะขึ้นไปฆ่ามันจังเลยไอ้ตัวเนี้ย ขึ้นไปไงวะ จะจะขึ้นไปฆ่ามันมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย มันทำไมห้าวจังเลยอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ ฮะห้าวจังวะมึงห้าวจังเลยฮะมึงมึงห้าวจังเลยมึงห้าวเหรอฮะเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมึงตายมึงไม่ต้องมึงตายกูเอามึงตาย <laughs> เรียบร้อยครับผม ตายไปอีกหนึ่งตัวตอนนี้นะครับผมเราคิวไปยี่สิบเก้าตัวตายไปห้าคิวแล้วก็ อ่ามีเงินอยู่ หนึ่งพัน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสายหลอยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวสาย <laughs> โอ้ยตายฟันไม่โดนเลยอะไรวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเมื่อกี้สายหลอยอะเราอะมึงสายหลอยอะเมื่อกี้มึงสายหลอยอะมึงสายมึงสายไอ้คนนี้เล่นเป็นว่ะไอ้คนนี้น่าจะเล่นเป็นเนี่ยโอ้ไม่น่าจะกากเลยแหละ อะไรแล้วฮะเมื่อกี้ฟันโดนหญ้าเฉยๆ อะโถอะโถทำมาเป็นห้าว มาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมา มา มาดิมา โอ้มันไส้ถึงกับขนาดต้องขึ้นมาแล้วตีข้างข้างบนนี้ มึงอะไรกูไม่ให้กลับกูไม่ให้กลับอะไรของมึงแล้วฮะไม่ให้กลับโอเคครับผมเรียบร้อยโอเคยังตีได้อยู่ยังตีได้อยู่ตบตบสวนตบสวนโอเค ไป ชิวๆการคิวๆนะครับมาหลอยหลังกันอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะเฮียนะมึงไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องมาหลอยหลังอ่ะ เขาห้ามหลอยหลังกัน เออมันดูไม่ดีมึงอย่าเพิ่งไปหลอยหลังเขาสิเออไอตัวนี้สายหลอยโอ๊ยเดี๋ยวใครหลอยหลังกูอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมึงตีรัวชิบหายเลยอ๋อเดี๋ยวมึงยังไงยังไงมึงตีรัวเหรอตีรัวเรียบร้อย โอ้ยงงงงกับตัวเอง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูสายที่น่าจะแพงที่สุดเท่าไหร่ ไหนดูหน่อยเด้อันนี้เหรอสายแพงอันนี้เหรอสายแพงสุด ไหนอันไหนอันเนี้ย อืม โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อสายนี้ดูนะครับปึ๊บ โอเคเรียบร้อย เปิดดูดิ เป็นกระดูกนะครับกระดูกทำอะไรได้ อ๋อ <laughs> กูรู้แล้วทำอะไรได้ เอาหมาโง่อีกหมาโง่หมาโง่ หมาโง่อีกแต่กระดูกมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรปะวะโอเคเรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวขอฮิวตัวเองก่อนนะแล้วก็ เสกหมาได้ใช่ไหมยี่สิบห้าวินะครับผม เป็นสายที่เสกหมาได้ What the fuck เดี๋ยวนะ แล้วขึ้นไปยังไงวะเนี่ย <laughs> ขึ้นไปไม่ได้ อ๋อเดี๋ยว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 โอ้โหไอ้พวกนี้สายหลอยว่ะ เออไปไปไปเราไปตายดีกว่าครับ เราพอละเราการเล่นอ่ะมึงอะไรแล้วมึงอะไร ยิงคนอื่นยิงชาวบ้านจะช่องเขา ฮะยุ่งเหลือเกินยุ่งเหลือเกินเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ <coughs> ไอ้ตัวนี้ ยังไงยังไงล่ะลูกยังไงล่ะลูกเอ้ยมึงยังยังยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยเกือบตายอ้าวตายเลย <laughs> เดี๋ยว เอาตายเลยเหรออ่ะโอเคครับผมก็ตรงนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไปเราไปอีกตรงนึงเนี่ยเล่นตรงนี้เพลินบอกไว้ตามตรงมันมาก <laughs> มันมาก โอเคตรงนี้ก็จะเป็นมินิเกม Bed War นะครับผมทั่วไปใช่ไหม <coughs> เนาะ อืม นี่ไงมีหลายๆเซิร์ฟเลยเนี่ย Bed War นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้ก็จะมี Bed War ในต่างๆเป็น map ต่างๆก็เป็นเอ่อมินิเกมบนเตียงทั่วไปนะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยว part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะไป part หน้าก็จะเดิมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับก็ ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ไอ พี อยู่ด้านล่างคลิปสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับโอเคตามนั้นเนาะลาก่อนสวัสดีครับ ไอห่า VVFwave Kung ตัวปลอมเล่นไหม กูไม่เล่น <laughs> กูยิง <laughs> โอเค <coughs> บ๊ายบายไปแล้วครับลาก่อย โอ้ skin สองตัวนี้เท่มากอ่ะ เออ skin มึงดูหล่อมากอ่ะจริงๆ โอ้โถให้ตายเถอะไอ้บ้า